ไม้ฮวกดำ อันที่ห่อสานก๋วยได้นะ ของเจ้ามีหกต้น สานก๋วยได้
พี่ๆที่เข้าร่วมอบรมแล้วก็รับกล้ามาพันไม้จากธนาคารเพื่อการเกษตรหรือว่าธกสแจกจ่ายให้กับ สมาชิกลูกค้าที่ว่ามาเข้าร่วม ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในที่ตำบลเทศบาลก็มีแก้วน้ำมีอบรมอยู่หลายๆอย่างครับอันนี้บรรยากาศตอนท้ายๆที่ว่าพี่ๆเขามารับกล้าพันธุ์ไผ่ไปปลูกที่บ้านคนละต้นสองต้นอย่างเงี้ยนะครับผม มาได้รับกันทุกคนนะครับผมทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งผู้เข้าร่วมอบรมอย่างเงี้ยครับผมกับทางการแจกกล้าพันธุ์ไผ่เนาะมันมีกล้าพันธุ์ไผ่ตั้งหลายอย่างคนในได้แต่ชนิดไหนก็แล้วแต่เนาะบางครั้ง แบ่งใครชื่นชอบ ตัวกล้าตัวไหนก็รับเอาไปจะปลูกเองที่บ้านตามความชื่นชอบของเกษตรกรเลยครับผมกับกล้าพันธุ์ไผ่ที่ทางธนาคารร่วมสนับสนุนเนาะเอาไปแจกให้กับชุมชนแต่ละชุมชนอันนี้ชุมชนอยู่ที่อำเภอเชียงดาวนะครับผมในการทำที่อบรมครั้งนี้นะครับผม
ที่ว่าบ้านผมจะทำครับทั้งนอเนาะ ถึงวันนี้นะครับต้มนออยู่ที่วันละ1,500 กิโล ต้มหนึ่งวันที่บ้านครับ เดือนหน้าก็จะเผาข้าวหลามขายเนาะพยายามไว้ด้วยครับวันหนึ่งปันขายกระบอกหนึ่งวันครับ แปลงข้าวหลามเนาะ
ที่
ทำงานนอกจากป่วยแล้วมีงานอย่างอื่นอย่างพ่อครับที่ทำไม้ไผ่อยู่ครับผม เรามีอย่างเนาะอ๋อส่วนมากจะทำเป็นสวนบ้านเรานี่ส่วนมาก 70-80% นี่จะทำเป็นหมู หมูข้าวโพดหมูพริกนี่หรือเปล่าครับ ที่เราทำกันเป็นเกษตรนะตอนนี้เขาก็จะเอามาหมูมัดห่อมัดอย่างนี้ไหมเนาะ ครับผม ในการที่ว่าถ้าสมมติว่า ในเครื่องจักรตอกตัวเนี้ย แม่เขานี่ปกติทำ
เรื่องของงานปริญญาตรีเรียนสอบตรีจบนะครับโดยการที่ เรียนโดยใช้โครงงานเป็นตัวตั้งอย่างนี้ครับโครงงานไม้ไผ่นะครับพอเรียนเป็นโครงไม้ไผ่